สวัสดีครับ พบกับบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ เมื่อนี้ก็มายืนอยู่ที่โคกหนองนาบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ ก็ส่วนนี้นะครับบริเวณนี้ก็จะให้เป็นโคกซึ่งจะเป็นการปลูกป่านะครับ ตรงโน้นก็จะเป็นทำนาทางโน้นก็จะเป็นหนองแล้วก็เป็นสวนไม้ผลนะครับ ซึ่งเมื่อนี้บ้านสวนเกษตรนะครับ ได้มาพาครอบครัวมาปลูกป่านะครับ ปลูกป่าก็มีป่าไม้หลายชนิดครับเพราะว่าตรงนี้จะให้เป็นป่าไม้นะครับ แล้วก็จะให้เป็นป่าที่มีความร่มรื่นเขียวขจี แล้วก็จะต่อไปอนาคตก็จะ เป็นที่ มีทำให้เห็ดเกิดนะครับ หรือว่ามีเป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารหลาย ๆ อย่างนะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งว่ามื้อนี้ผมเอาต้นไม้อีหยังมาปลูกแน่นะครับ ครับไม้ ปลูกป่าอย่างแรกที่ผมนำมาปลูกมื้อนี้ก็เป็นไม้สักทอง นะครับ ไม้สักทองนี่ก็ จะเป็นไม้ที่ปลูกในพื้นที่ทนต่อความแห้งแล้งนะครับ แล้วก็ให้ร่มเงาได้ดี เป็นพืชที่มีใบใหญ่นะครับ แล้วก็ ไม้มีราคาแพงนะครับ สามารถปลูกไปตั้ง10 ปี 15 ปีนะครับ ก็สามารถตัดขายได้นะครับ แต่ว่าก็จะทำให้ ร่มรื่นร่มเงานะครับ ต้นไม้สักทอง นี่ครับไม้สักทอง ราคาต้นหนึ่งก็ไม่แพงนะครับ5 บาท 5 บาทนะครับ ที่ตามร้านขาย ไม้ต่อไปก็เป็นไม้ อันนี้คือไม้ประดู่นะครับประดู่ไทยเฮาครับผม ประดู่ไทยเฮานี่ก็เป็นไม้ที่ เนื้อแข็งเนื้อแน่นนะครับ แล้วก็ทนแรงได้ดีเช่นกันนะครับ แล้วก็ให้ร่มเงาเป็นไม้ที่ไม่ใหญ่ไม่สูง เป็นไม้ขนาด กลางนะครับ สูงเกือบ10ถึง20 เมตรนะครับ ตรงนี้คือเป็นไม้ประดู่นะครับ ประดู่นา ตัวนี้ก็จะเป็น ต้นยางนาตัวนี้ครับ ต้นยางนาตัวนี้ ต้นยางนาตัวนี้เวลาปลูกก็ต้องให้เขาอยู่ในที่ลุ่มหรือว่าที่มีลักษณะ เป็น ไม้ที่ชอบน้ำนะครับ ชอบน้ำขังก็ทนต่อความแห้งแล้งได้ดีนะครับ ยางนา ก็ทำให้ ใบใหญ่นะครับร่มรื่นแล้วก็ทำให้มี เชื้อเห็ดเกิดขึ้นได้ แล้วก็ ไม้ก็ให้ร่มเงา แล้วก็เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ก็ปลูกไว้เป็นไม้ที่มีอายุยาวนานได้นะครับ ต้นไม้ยางนา อันนี้คือพยุงครับพยุงไทยนะครับนี่พยุงไทย พยุงไทยก็เป็นไม้ที่เป็นไม้เศรษฐกิจเช่นเดียวกันนะครับเป็นไม้ที่เศรษฐกิจแล้วก็ ร่มรื่นทนต่อความแห้งแล้งได้ดีเช่นเดียวกันเป็นไม้ป่าที่นิยมอีกชนิดหนึ่งนะครับพยุงไทย ก็แคนานะครับอันนี้แคนาก็เป็นพืชที่ต้นไม้ใหญ่นะครับก็นิยม รับประทานดอกจะมีสีขาวสวยนะครับแต่ก็ให้ร่มเงาได้ดีแล้วก็ใบก็ เป็นใบที่ให้ปุ๋ยได้ดีนะครับเนี่ยแคนาเนี่ย อันนี้ก็เป็นต้นแดงนะครับไม้แดงนานะครับก็ถือว่าเป็น ไม้ที่มีเนื้อแข็งนะครับแล้วก็มีราคาแพงแล้วก็ให้ร่มเงาได้ดีนะครับถือว่าเป็นไม้ที่ มีความสูงแล้วก็ทนทานเช่นเดียวกันนะครับนี่ไม้แดงครับ ไม้แดง ตัวนี้คือ ตะเคียนนะครับตะเคียนทอง ตะเคียนทองก็ให้ความร่มรื่นนะครับแล้วก็ใบก็ให้ปุ๋ยแล้วก็เนื้อไม้ก็ดีเช่นเดียวกันนะครับตะเคียนทอง มะค่าโมงครับมะค่าโมง นี่ครับมะค่าโมงนี่ถ้าปลูก เวลาเพาะนะครับเวลาเพาะแล้วใช้ถุงที่มันใกล้ชิดกันเขาก็ต้นเขาก็จะลำต้นเขาก็จะตรงเหยียดขึ้นมานะครับแต่ถ้าเขาไป ปลูกห่างๆแล้วก็ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆอยู่เขาจะชอบแตกกิ่งก้านนะครับก็จะไม้จะ ใช้กิ่งได้น้อยนะครับต้องให้เขาเป็นต้นตรงๆลักษณะนี้นะครับนี่ ต้นมะค่าโมงนะครับไม้เขาจะมีราคามากนะครับ ก็ให้ร่มเงาดีเช่นเดียวกันนะครับ ต้นนี้ก็คือต้น ติ้วนานะครับติ้วนานี่ เขาจะรับประทานยอดและใบอ่อนนะครับจะมีรสชาติเปรี้ยวนะครับใช้ทำกับข้าวก็ได้แล้วก็เป็นร่มเงาได้ดีแล้วก็เป็นไม้ที่ ปลูกเป็น อาหารเป็นผักนะครับไม้ติ้วนาแล้วก็มีต้นเป็นต้นที่ต้นใหญ่นะครับนี่ก็ปลูกเสริมกันไปครับผมปลูกของผมเมื่อนี้นะครับผมก็ใส่ระยะห่างของต้นไม้คือ2 คูณ 2นะครับ2 คูณ 2เนี่ยระยะห่าง2 เมตร คูณ 2 เมตรนะครับระยะห่าง2 เมตรคูณ 2 เมตร นะครับก็ การวางต้นไม้ของผมนะครับผมก็จะ วางสลับต้นไม้ไปเลยนะครับสลับต้นไม้กันเลยก็จะเป็นต้นสักนะครับต้นสัก ต้น ประดูต้น พยุงนะครับนี่พยุง นะครับก็เป็นต้นแดง นะครับต้นแดง นะครับแล้วก็จะมียางนานะครับนี่ก็เป็นยางนา นะครับผมก็จะสลับแต่ละชนิดนะครับสลับแต่ละชนิดกัน ก็ พิจารณาว่าต้นไม้ที่ชอบความสูงหรือว่าน้ำ ไม่ชอบน้ำเช่นพวกต้นสักนะครับก็เอาไว้ที่สูงหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นยางนาก็เอาไว้ที่ลุ่มๆนะครับ ก็การปลูกนะครับ เราก็ปลูกธรรมดานะครับขุดหลุมก็ขุดธรรมดาเพราะว่าเป็นหน้าฝนนะครับเป็นหน้าฝนแล้วก็ดินก็เพิ่งไถไปทำให้ดินมีความร่วนซุยนะครับก็ปลูกได้เลย ครับตั้งต้นให้ตรง นะครับ ก็นำดินมากลบ ต้นไม้เขายังเล็กอยู่นะครับ ซึ่งเขาไม่มีความสูงมากก็ไม่ต้องใช้ไม้มาเสียบเพื่อที่จะป้องกันลมนะครับ ก็คือกลบดินให้แน่นนะครับกลบดินให้แน่น ต้นนี้เป็นต้นพยุงนะครับพยุงไทย พยุงก็มีอยู่2ชนิดนะครับ ก็มีพยุงไทยกับพยุงไหหลำซึ่งเป็นที่นิยมกันนะครับ แต่พยุงไทยนี่เขาจะ ทนแล้งได้ดีนะครับ ทนแล้งได้ดี กดให้แน่นอย่างนี้นะครับ ก็ รดน้ำนะครับ หรือไม่ก็ปล่อยให้รอน้ำฝนนะครับ นี่ก็เรียกพยุงไทย มาดูแดง ยางนา อันนี้เป็นไม้แดงนะครับ ไม้แดงนาก็ปลูก สลับกันไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นการปลูกป่าแบบ ปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับ ก็3อย่างก็คือ ใช้ทำเป็นอาหารใช้สอยแล้วก็เป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ การปลูก ไม้แดงก็ถือว่าเป็นไม้ที่ใช้สอยนะครับ ใช้ทำบ้านเรือนได้ดีนะครับ ก็ นำดินมาปลูกนำดินมากลบนะครับ นำดินมากลบ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ก็ปลูกแล้วฝนก็จะตกมาอยู่ในช่วงของเดือน พฤษภาคมนะครับ เป็นการ เริ่มเข้าสู่หน้าฝน นะครับ ก็เขาก็จะได้น้ำจากฝนครับก็จะดูว่า น้ำจะท่วมไหมถ้าน้ำท่วมก็ระบายน้ำออก ถ้าน้ำไม่ท่วม ก็ปล่อยให้เขาก็เพียงแค่มาตัดหญ้านะครับ นี่คือไม้แดงต้นกล้าอันนี้คือต้นกล้ายางนานะครับ ก็การปลูกต้นไม้ ถ้าเราต้องการปลูกเพื่อที่จะเป็นร่มเงาหรือว่าเป็นเพื่อ ให้ความร่มรื่นนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นป่าไปนานๆนะครับ เราก็จะของเราก็สามารถที่จะกระชับเข้ามาได้ เมื่อ เราปลูกทีนะครับ ต้นไม้ก็จะสูงชะลูดนะครับ เพราะว่าต้องแย่งกันรับแสงแดด แต่ถ้าเราปลูกห่างต้นไม้เราก็จะมีต้นที่โตนะครับ แล้วก็ สามารถขายได้ไวนะครับ ถ้าต้องการปลูกเพื่อขายนะครับ ก็ต้องปลูกระยะห่างๆนะครับ เช่น4x4นะครับ หรือว่า4x6 หรือว่า4x8 ก็แล้วแต่นะครับ ก็ยิ่งห่างเท่าไหร่ต้นไม้ก็จะขยายโตเร็ว แต่ถ้าจะปลูกเป็นลักษณะปลูกป่าก็ใช้2x2หรือ1x2นะครับ อันนี้ก็ยางนานะครับ ก็ปลูกสลับกันไป บางท่านอาจจะวางแผนการปลูก แบบเป็น ไม้คู่ก็ได้นะครับ ยางนา2ต้นประดู่2ต้น หรือว่า ไม้แดง2ต้น ไม้สัก2ต้น เพื่อป้องกันการตัดหรือว่าการโค่น เพื่อจะทดแทนกันอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือแล้วแต่ ว่าท่านจะวางกันยังไงนะครับเนาะ กบดินลงไปครับปลูกดิน อันนี้ยางนาครับผม นี่ครับ ชมบรรยากาศการปลูกป่านะครับ ของบ้านสวนเกษตรพอเพียง ก็มีครอบครัวลูกๆมาช่วยกันปลูกนะครับ การปลูกป่าก็ไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรเพียงแค่ว่าให้เพิ่ม ร่มเงา นะครับ แล้วก็ความชุ่มชื่นเขียวขจี นะครับ แล้วก็เป็น พื้นที่สร้างอาหารที่อุดมสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้น นะครับ ก็แต่ละคนก็ช่วยกันปลูกนะครับ อันนี้ปลูกต้นอะไรลูก
ต้นแดงนาค่ะ
ต้นแดงนาเป็นไม้แบบไหนลูก
เป็นไม้ที่สูงสูงทำให้มีร่มเงาเย็น
โอ้ วันนี้หนูมาช่วยพ่อปลูก หนูรู้สึกยังไงลูก
รู้สึกดีค่ะที่แบบได้ช่วยลดโลกร้อนปลูกต้นไม้ปลูกป่า
เออ
แล้วก็วันหยุดค่ะว่างค่ะ
ดีจัง โอ้ขอบคุณลูกสาวมากนะครับ โอ้ยลูกสาวมาช่วยปลูกป่าเลยวันนี้ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ บ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ ก็ได้ พามาเบิ่งนะครับ การทำ โคกหนองนาเวียนแห่งนี้เป็นพื้นที่ปลูกป่าของผมนะครับเนาะก็ได้พามาเบิ่งการปลูกป่าในมื้อนี้นะครับ พาครอบครัวมา ครับหากว่า คลิปของผมมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ บ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ ก็จะมาอัปเดต มาโคกหนองนา ให้เบิ่งนะครับ ว่าปลูกป่าแล้วเป็นจังใด ใช้ระยะเวลาหลายปานใดต้นไม้หลายปานใดนะครับเนาะปัญหาที่เกิดขึ้น ว่าเป็นจังใดต้นไม้ตายบ่ ผ่านพ้นหน้าแล้งไปได้ไหมนะครับครั้งต่อไปก็สิมาอัปเดตให้เบิ่ง นะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณ ผู้ที่เข้ามาชมคลิปของผมในมื้อนี้ทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้การติดตาม นะครับ บ้านสวนเกษตรพอเพียงสำหรับมื้อนี้ ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ